สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงประจำเดือนกันยายน ดาวย้ายราศีในเดือนนี้จะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ ในวันที่หนึ่งกันยายนดาวพุธเดินเสิร์ชอยู่ในราศีสิงห์ สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพุธโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพปุตตะทำให้การเจรจาติดต่อสมหวังสมใจค่ะ ดาวพุธเลขสี่นี้โคจรเดินดีนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงทำมานานแล้วอะค่ะ แล้วมันไม่สมหวังสักทีนะคะ ที่คุณไปเจรจาติดต่อเอาไว้ ไม่เคยสำเร็จเลย ก็มองว่าจะมาสำเร็จในช่วงเวลานี้ค่ะ มองว่าช่วงนี้ลูกค้าดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะโดยเฉพาะลูกค้าในกลุ่มดาวอาทิตย์นะคะ ก็คือกลุ่มข้าราชการผู้บริหารคนทำงานประจำนะคะ ใครเนี่ยกำลังรอปล่อยคอนโด ปล่อยบ้านเช่านะคะ ติดต่อไว้นะคะ ชาติหนึ่งแล้วนะคะ เอเจนต์เนี่ยก็พาลูกค้ามาดูนะคะ แล้วหายตัวไป มองว่ามีโอกาสมีคนมาเช่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าดีมากๆเลยนะคะ มองว่านะคะ ถ้าเกิดคุณรอลูกค้าเซ็นงานนะคะ ที่คุณไปคุยกันไว้นานแล้วนะคะ แก้ไขแล้วแก้ไขอีกต่อรองแล้วต่อรองอีก ไม่เซ็นสักทีนะคะ ก็มีโอกาสมาเซ็นค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ นอกจากลูกค้าดีแล้วนะคะ ยังมองว่าลูกน้องเนี่ยก็ดีด้วยค่ะ ทำงานขยันขันแข็งช่วยเหลือกันดีนะคะ มองว่าเรื่องของงานเอกสารนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น งานบริการก็ค่อนข้างโดดเด่นทำแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันต่อยอดได้นั่นเองนะคะสำหรับนะคะ ปัญหาทางการเงินถึงแม้ว่ามันจะดูติดขัด แต่ถ้าคุณได้พูดหรือสื่อสารออกไปนะคะ ใช้แบบผู้ใหญ่ของคุณนะคะ จะเป็นคนคอย support คุณเองนะคะ เช่นผู้ใหญ่ภายในบ้านหรืออาจจะเป็นแบงค์นะคะ ถ้าเกิดว่าขอหรือพูดออกไปในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ดูว่าทิศทางแนวโน้มนะคะ ในการได้เงินมานะคะ ก็มองว่าค่อนข้างโดดเด่นทำกิจการงานอะไรในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ ก็ดูว่าจะผ่านฉลุยนะคะ จะต่อยอดในเรื่องของการงานได้ประสบความสำเร็จดี ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวอาทิตย์ย้ายมาทำมุมจตุสดัย สำหรับดาวอาทิตย์ของคนเมษนะคะ จะมาลอยอยู่ที่ภพอริค่ะ แล้วอริเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์คืออุปสรรคนะคะ ปัญหาศัตรูหรือว่าหนี้สินนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยท่านโคจรร่วมกันกับดาวการเงินด้วยค่ะ แล้วก็จะมีส่งมุมนะคะ ไปถึงนะคะ ดาว เลขสามเลขแปดเลขเก้านะอยู่ในมุมจตุสไดเลยทำให้มันเหมือนว่าช่วงกลางเดือนนะคะอาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหานิดนึงนะคะซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะสัมพันธ์เรื่องของการเงินนะเรื่องของรายจ่ายรายได้ที่มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจนะคะอย่างสมมุติว่ารายได้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นรายได้ที่จะได้ไม่ตรงเวลานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนพบปุตตะก็คือลูกค้าอะไรดีมากเลยนะคะมีแบบว่าได้การเซ็นสัญญาได้ติดต่อเจรจาอะไรไว้แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงของการจ่ายเงินนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงกลางเดือนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการดีเลย์นะคะเรื่องของความล่าช้าในการจ่ายเงินรวมถึงนะคะปัญหาสมมุติว่าเกิดว่าคุณทำร้านค้าออนไลน์นะคะลูกค้าก็อาจจะจ่ายช้านะคะหรือว่าดีลกับลูกค้าต่างประเทศไว้ก็อาจจะมีความล่าช้าหรืออาจจะมีเรื่องของการเลื่อนหรือขอผ่อนชำระนะในเรื่องของเงินคือมันมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาที่ทำให้เกิดปัญหานะคะรวมถึงนะคะรายจ่ายเนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังเรื่องรายจ่ายก็อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าสังคมใหม่ๆนะคะ อาจจะมีภาษีสังคมเยอะนะการเดินทางไปเที่ยวสนุกๆนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมจากที่เรากำหนดเอาไว้นะคะอาจจะมีเรื่องของสุขภาพของบริวารของเราที่ช่วงนี้อาจจะเจ็บป่วยบ่อยนะคะ คนใกล้ชิดเราอาจจะเจ็บป่วยบ่อยนะหรืออาจจะต้องเอาไปจ่ายหนี้นะภาระหนี้สินแทนแบบ คนรักคู่ครองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนี่ยอริเนี่ยกลางเดือนคือปัญหาเกิดขึ้นกันกับคุณนะอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะความขัดแย้งมีนะคะแต่ก็มองว่าเป็นแค่ช่วงเวลา ไม่นานนะคะเพราะว่า ดาวที่ดีก็มีนะและดาวที่เสียก็มีเลยเหมือนว่ามันจะเสียก่อนนะคะมันอาจจะมีรายจ่ายมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมีความไม่ถูกใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็มองว่าจะตกลงกันได้ดีนะก็คือจะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองในวันที่ สิบเก้า กันยายนดาวพุธโคจรเดินเสริฐเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่ในมุมจตุสไดการมาของดาวพุธครั้งนี้นะคะจะแตกต่างจากช่วงต้นเดือนนะคะต้นเดือนเนี่ยดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพปุตตะที่บอกว่าโอ้โหดีหมดเลยนะคะเจรจาสมหวังสมใจพอช่วง สิบเก้า กันยายนคือเข้าปลายปลายเดือนเนี่ยดาวพุธเนี่ยคือปากนะคะการสื่อสาร โคจรตกอริ แสดงว่ามันมีปัญหาอุปสรรคละนะคะเรื่องเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำการค้าการขายการเจรจาการสื่อสารเนี่ยช่วง สิบเก้า กันยายนเป็นต้นไปคุณจะต้องระวังให้ดีหนึ่งก็คือว่าการไม่พูดเลยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเพราะพุธคือปากไงไม่พูดก็มีปัญหาพูดมากเกินไปที่ไร้สาระก็จะสร้างปัญหาให้กันกับคุณได้สาเหตุเพราะว่าดาวไปตกอยู่ในจุดอริแปลว่าอุปสรรคมันเยอะมากๆแล้วยังมีมุมดาวนะคะก็คืออริเนี่ยยังไป กระตุ้นในภพสหัชชะนะคะอริยังไปกระตุ้นอยู่ในภพวินาศอริไปกระตุ้นอยู่ในภพสุภะมันเป็นมุมดาวเหมือนสะพานข้ามไปถึงกัน ทำให้ดาวพุธเนี่ยสัมพันธ์กับดาวเกือบทุกดวงเลยดังนั้นคำพูดของเราเป็นนายเราจริงๆค่ะบางทีเราอาจจะมีปัญหากันกับลูกค้าแล้วก็นิ่งเฉยไว้ไม่แก้ปัญหากลายเป็นว่าการนิ่งเฉยยิ่งสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นหรือถ้าพูดมากจนเกินไปกลายเป็นว่าปากเสียนะคะปากสร้างปัญหาให้กันกับคุณดังนั้นคุณจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของคำพูดของคุณให้ดีถ้าคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพูดเนี่ยเพราะมันมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วเช่นเกิดความขัดแย้งกับลูกค้าเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกลุ่มสังคมกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมันมีความขัดแย้งแล้วเราเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะแล้วคำพูดของเราเนี่ยมันจะพาเราไปสู่จุดที่ดีหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าดาวพุธเนี่ยคือการสื่อสารสัมพันธ์กับดาวอังคารดาวตนุรักษ์ของเรานะคะพูดเนี่ยมันเหมือนมันจะมีความขัดแย้งมีความแตกหักมีการด่าทอมีอะไรที่เรารู้สึกมันไม่พอใจนะคะแต่สุดท้ายมองว่ามันจะดีขึ้นนะอย่างที่บอกก็คือเนื่องจากมีดาวหลายดวงสัมพันธ์ถึงใช่ไหมคะก็จะทำให้ดาวที่ดีมันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าดาวที่เสียจะมีมากกว่าละในช่วงสิบเก้ากันยายนเพราะว่าดาวไปตกในคำว่าอริถึงสามดวงเพราะฉะนั้นการนิ่งก็ไม่ใช่การแก้ปัญหานะคะหรือการพูดเกินพอดีก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะรวมถึงดาวพุธคือเรื่องของการสื่อสารเอกสารสัญญาการที่เราจะพูดเนี่ยไม่ใช่แต่ปากอย่างเดียวแต่การพิมพ์การเขียนนะคะอันนี้ก็ส่งผลเหมือนกันนะคะที่อาจจะต้องระมัดระวังถ้าพูดถึงดาวพุธคือนักธุรกิจการค้าเนี่ยนะคะก็มองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะอาจจะเป็นช่วงที่การค้าขายอาจจะติดขัดลำบากหน่อยมันจะไม่เหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกดังนั้นครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณก็จะต้องแบบรีบทำสกอร์นะคะพูดไปเลยนะขายไปเลยติดต่อไปเลยทำให้เสร็จให้เคลียร์จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงนะเพราะว่าดูเหมือนครึ่งหลังเนี่ยมันจะเข้าทิศทางที่มีอุปสรรคมากขึ้นนะคะอย่างเช่นบางทีเราแบบก่อนหน้านี้ไลฟ์ขายของดีเลยนะเพราะพุธไปอยู่ในภพปุตตะไงแต่คราวนี้พุธมาอริแล้วนะคะกลายเป็นว่าการขายของกับคนต่างชาติการทำธุรกรรมกับโลกออนไลน์นะคะครึ่งเดือนหลังจะไม่เด่นเท่าครึ่งเดือนแรกคือขายไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็อาจจะไม่คุ้มนะคะไม่คุ้มกับสิ่งที่เราแบบ ลงทุนไปอ่ะอย่างบางทีแบบมีลดราคาพยายามแบบทำโปรโมชั่นละเพราะคิดว่าเออช่วงต้นเดือนยังแบบพอได้นี่ลูกค้าน่าจะชอบแบบนี้พอเราทำโปรโมชั่นกลายเป็นว่าครึ่งเดือนหลังมันไม่เด่นเหมือนตอนที่เราทำช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงนะคะพวกเดียวกันนะคะที่เคยสนับสนุนกันนะคะอย่างเรามีกลุ่มก้อนอะไรบางอย่างที่เขาคอยช่วยเราอยู่แล้วอะเหมือนเขาก็จะไม่สนับสนุนเพราะดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ยสี่หกเนี่ยคือคนที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับเราเขาตกอริเหมือนกันคือเขาก็มีปัญหา นะคะ บางทีก่อนหน้านี้อาจจะขออายืม ยืมฟงยืมแฟน ยืมคนใกล้ชิดนะคะ ก็ยืมได้แต่คราวนี้กลายเป็นว่าเออจะเอาทุนมาหมุนน่ะ มองซ้ายก็ติดมองขวาก็ติดเขาก็มีอุปสรรคเขาก็มีปัญหา พวกเดียวกันก็อาจจะช่วยเหลือเราไม่ได้นะคะ ลูกค้าก็อาจจะน้อยลง บางทีเราขยันแบบเดินทางเลยนะ ไปตรงนั้นตรงนี้ไปแบบดูหลายๆที่หลายๆตลาดนะคะ ขยันเดินทางเลย แต่กลายเป็นว่าใช่เราไปหลายตลาดนะ แต่เราก็อาจจะไม่ได้ขายดี อย่างเงี้ยค่ะ จึงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็เป็นจุดที่อุปสรรคเยอะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มองว่าเดี๋ยวจะผ่านไปได้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดาวศุกร์เสริฐเป็นเกษตราธิบดี ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยถือว่ามาเป็นฮีโร่นะ มาช่วยตัวคุณ เพราะว่าในภพอริอะค่ะ ก็จะมีดาวเหลือแค่สองดวงเท่านั้นนะคะ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยจะมาเล็งลัคนาของเรา แล้วก็ได้มุมตรีโกณถึงดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ เลยทำให้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีคนรักหุ้นส่วน คู่ค้า คนกลุ่มนี้ หนึ่งละเขาอาจจะมาแก้ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายให้คุณได้นะคะ เพราะว่าดาวการเงินอยู่ที่ตัวเขา ซึ่งก่อนหน้านี้มันเหมือนคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินด้วย มีปัญหากับลูกค้าด้วยนะคะ มีปัญหาเรื่องของแบบการสื่อสารการติดต่อสังคม คือไอ้ภพอริยมันเยอะมากๆนะ ดาวหลายดวง แต่พอสิ้นเดือนเหลือแค่สองดวงใช่ไหมคะ แต่แต่ว่าเรื่องเงินน่ะ ก็ยังไม่ได้อยู่กับตัวเรานะ ยังอยู่กับเหมือนคนอื่นน่ะนะเพราะฉะนั้นปัญหาของคุณมีคนมาช่วยคุณได้นะคะ ก็คือคู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณนะคะ เลยทำให้เนี่ยคุณรู้สึกวางใจ อย่างเช่นบางทีเรามีปัญหาเรื่องของคำพูดอย่างเงี้ย ติดต่อสื่อสารแล้วแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็อาจจะให้คนรักเราเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนพูดแทน เป็นคนสื่อสารแทน เป็นคนเคลียร์ ถ้ามีการเถียงทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย ให้ปัตตานิเนี่ยไปเคลียร์นะคะ เขาจะช่วยเราเคลียร์ได้นะคะ แต่เขาจะทำให้เราเครียดไหม ก็มองว่าเขาทำให้เราเครียดนะ เพราะหกกับเจ็ดเจอกันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะ บางทีเขาก็อาจจะถ้าเป็นคู่ค้าแล้วกัน อาจจะขอเรียกอะไรเพิ่ม แล้วจะช่วยเรา แต่ก็จะทำให้งานเราอาจจะงอกขึ้นก็ได้นะคะ เช่นแบบอาจจะเรียก ค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเพิ่ม หรือให้เราทำงานอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย ข้อดีก็มีไหมมีนะคะ เพราะเขาก็ช่วยเราเป็นมิตรกันกับเรานะคะ ข้อเสียก็มีไหมก็มีเหมือนกัน ก็ทำให้เราอึดอัดใจนะ บางทีอาจจะมา ดูว่าเอ๊ะงานเธอแบบว่าทำอะไรผิดๆถูกๆหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะเป็นคนวางแผนจัดการเองนะ เดี๋ยวฉันจะเคลียร์เรื่องนี้ให้ เดี๋ยวฉันก็จะเข้ามาทำให้งานเราแบบเราไม่เป็นตัวเองอะนะคะ ทำให้แบบงานเรามันพังมันเสียหายหรือมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะ มีดีและมีเสียนั่นเองนะคะ แต่ดีมากกว่าเสียนะ มองว่าอย่างนี้ เพราะว่า พอดาวคู่มิตรของเราดาวศุกร์เนี่ยเขาโคจรสัมพันธ์กับเราใช่ไหมหกกับสามเนี่ยเป็นมิตรกันนะ แต่ว่าเราอะเลขสามมันคือตัวเราเจอทั้งอะไร เจอทั้งหนึ่งทั้งสี่ทั้งเจ็ดเจอศัตรูสามดวง เจอเพื่อนแค่คนเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งเขานะ คือพึ่งคนใกล้ชิดของเรานี่แหละนะคะ ถ้าเกิดคุณบอกฉันไม่มีหุ้นส่วนคู่ค้ามันอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะ ที่สนิทกับคุณมากๆ คนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นฮีโร่นะมาช่วยเหลือคุณ แต่ต้องเป็นช่วงปลายเดือนไปแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนตัวเขาก็อาจจะไม่มีศักยภาพหรือไม่มีอิทธิพล หรือมันอาจจะเป็นสถานการณ์อะไรที่อยู่ตรงหน้าคุณในช่วงเวลานั้นก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจับอันเนี้ยนะคะ เราจะสามารถแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้นะ มันอาจจะเป็นงานอะไรที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือที่เราต้องไป bidding ที่ฉกฉวยช่วงชิงมานะคะ มันอาจจะทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่าง แต่มันก็จะช่วยให้เรารอดจากสถานการณ์อะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ